สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกติดถนนใหญ่นะครับแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกมาเช่นเคยนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ รวมไปถึงทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับเป็นคลิปรีวิวสินค้านะครับ เป็นตัวที่เราอยากจะแนะนำนะครับช่วงนี้เครื่องตัดหญ้ามันก็มีการหากันอยู่เรื่อยๆนะเครื่องไหนน่าสนใจน่าใช้งานมีการสอบถามกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้เราขอแนะนำเครื่องตัดหญ้าอีกสักหนึ่งตัวนะครับอีกสักหนึ่งตัวเป็นตัวที่ ผมเห็นเครื่องมันแล้วผมอยากจะแนะนำมากๆนะด้วยคุณสมบัติทั่วไปของมันภาพรวมของมันเนี่ยคือมันเยี่ยมยอดอะคือผมชอบอันนี้คือชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนั่นก็คือตรงหน้าผมเลยนะครับ TOSAKA NB411 นะครับ TOSAKA เนี่ยคือผมเคยทำคลิปในเรื่องของเครื่องสูบน้ำไปแล้วนะครับตัวนั้นผมก็ชอบมากนะผมก็ชอบมากเนื่องด้วยวัสดุของเขาการประกอบงานของเขารูปลักษณ์ของเขามันเยี่ยมยอดอะคือผมชอบเป็นการส่วนตัวจริงๆนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นั่นคือเครื่องตัดหญ้า NB411 ทรง NB411 นี่ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วเป็นโมเดลที่นิยมกันอยู่ในบ้านเรานะครับนิยมกันมากๆเลยแล้วก็ตัวเนี้ยอยู่ในเรทราคาที่ไม่ข้าม 4,000 อ่ะโจโหไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่ต้องการหาเครื่องตัดหญ้าที่ราคาไม่ข้าม 4,000 เนี่ยตัวเนี้ยผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับมาดูกันว่าทำไมผมถึงอยากแนะนำนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับในตัวของเครื่องยนต์แบบนี้เห็นชัดเจนนะครับมันคือเครื่องยนต์เบนซิน2จังหวะเพราะฉะนั้นเราต้องผสม auto lube อัตราการผสม auto lube ของเขาเขาแนะนำให้ใช้อยู่ที่ 25 ต่อ 1 นะครับเห็นไหมเขาเขียนชัดเจนนะ รุ่นใหม่พรีเมียมใช้ดีทนทานประหยัดน้ำมันนะผสมน้ำมัน auto lube 2T เห็นไหมครับดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขาเห็นไหมสติ๊กเกอร์ตรงนี้คือสติ๊กเกอร์การรับประกันของเขานะครับก็มีการรับประกันให้อันนี้คือมันแบรนด์สินค้าที่มีมาตรฐานสูงๆเนี่ยเขาจะทำแบบนี้กันทั้งหมดนะครับหัวเครื่อง ปริมาตรลูกสูบนะครับขนาดของลูกสูบคือ 40 มิลด้วยกัน 40 มิลผมตีง่ายๆเป็นกลมๆให้ตัวเลขที่เข้าใจง่ายคือ 40 cc นะครับ 1.97 แรงม้า หรือ 2 แรงกลมๆนะครับ ผมเจอประจำนะครับลูกค้าหน้าร้านมักจะถามกันเสมอว่าเฮ้ยไอ้เครื่องเนี้ยของเองอะทำไมแรงมันน้อยจังวะ ทำไมที่อื่นมัน4แรง3แรง4แรงกัน บอกอย่างนี้ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะชอบจำตัวเลขด้านหน้าของเครื่องนั้นๆนะมาเป็นแรง นะครับเสมอ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่มันคงจำง่ายมั้ง แต่มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นแรงของเครื่องเสมอไปนะครับ เราเจอนะ ผมเจอประจำเลยกับเครื่องเลื่อยยนต์ ที่มักจะชอบพูดว่า 3 แรง 5 แรงนะครับ มันไม่มีนะครับ ซีรีส์ที่เป็น 5,200 หรือ 5,800 พวกนั้นที่เป็น 5 แรงไม่ใช่นะ ซีรีส์พวกนั้นมันจะอยู่แค่ประมาณ 2 แรงเท่านั้นเหมือนกันครับ ตามขนาดปริมาตรของกระบอกสูบ เล็กๆ 40 มิลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ มา เรามาดูในส่วนต่อมานะครับอ่ะเดี๋ยวอย่างมันนี่ก่อน ตัวชุดสตาร์ทของเขาเป็นชุดสตาร์ทแบบลานธรรมดานะ แต่ชุดสตาร์ทลานธรรมดาเนี่ยบางคนกลัวว่ามันจะสตาร์ทยาก จริงๆผมบอกไว้เลยว่า ถ้าเราเข้าใจลักษณะการใช้งานนะครับรวมไปถึงเข้าใจเทคนิค การดึงมันจะดึงง่ายและสตาร์ทติดง่าย ที่สำคัญคือชุดสตาร์ทแบบลานธรรมดาเนี่ยได้เรื่องของความทนทาน สังเกตไหมเครื่องญี่ปุ่นหรือเครื่องราคาสูงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีหรอกครับที่เป็นลานทดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลานหนักทั้งหมดเป็นลานธรรมดาทั้งหมดนะครับ ถังน้ำมันจุอยู่ประมาณ 1 ลิตรผมตีกลมๆนะ อย่างที่บอกมันเป็นตัวเลขที่ได้จำมันง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 ลิตรด้วยกัน ต่อไปมาดูในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ครับ นะครับหัวยี่คือแบรนด์ที่ผลิต คาร์บูเรเตอร์ เจ้าใหญ่ ของจีนนะครับ เราเคยคุ้นกับบิ๊กดิน เราเคยคุ้นกับ ABC มันมีหลายหลากหลายนะครับ งานตัวนี้เป็นงานเกรดดีของ เมืองจีนเขาอย่าลืมตัวทั้งหมดนี้นะครับ มันคืองานของจีน TOSAKA นะครับ ไม่ใช่ของญี่ปุ่น เป็นงานจีน ต้องเข้าใจก่อนนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าชื่อแบรนด์เขาเขาจะตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ บางคนชอบถามว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของญี่ปุ่นหรอ rate ราคานี้ลูกค้าไม่ได้ญี่ปุ่นแน่นอน ผมการันตีนะครับ แล้วเราตรงไปตรงมาว่ามันคือเครื่องจีน แต่จีนที่มีคุณภาพอ่ะนั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องคัดกันเข้ามานะครับอ่ะมาดูต่อแบบนอกจากคาร์บูเรเตอร์แบบหัวยี่แล้วเนี่ยหัวยี่เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของคาร์บูเรเตอร์เป็นโรงงานที่ผลิตคาร์บูเรเตอร์ใหญ่เบอร์ต้นๆของจีนนะครับ แล้วก็เขาได้ในชื่อของในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากๆนะครับหัวยี่นะ ตัวคลัตช์ของเขาเป็นคลัตช์แบบ 3 ก้อนนะครับ ให้เนื้อมาค่อนข้างหนาเลยนะ เดี๋ยวผมจะแทรกภาพคลัตช์ แทรกภาพของคลัตช์ตัวเนื้อเขาให้ดูนะครับ อันนี้พอดีมันประกอบไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้ให้ดูว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะครับคลัตช์ตัวเครื่องน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 7.5 กิโลด้วยกัน คือยังไม่ติดใบมีดนะ ยังไม่ติดอุปกรณ์ คือเท่านี้แบบเนี้ยทั้งหางแบบเนี้ย ประมาณ 7.5 กิโลด้วยกันนะครับ ก็ เป็นน้ำหนักปกตินะ ผมว่ามันเป็นน้ำหนักปกติของเครื่องยนต์เกรดงานพวกนี้ บางตัวเนี่ยมันมีเบากว่านี้นะ มันมีเบากว่านี้แต่ชัดเจนมากๆ คือสังเกตดูนะ ถ้า rate ที่มันต่ำมากๆนะ อย่างเช่นพวกพันกว่าบาทนะน้ำหนักมันจะเบา นั่นคือด้วยเหตุผลของวัสดุนะ บอกชัดเจนมากๆ ด้วยเหตุผลของวัสดุวัสดุมันจะน้ำหนักเบา แต่พวกนั้นมันได้ราคาประหยัดครับ มันเป็นราคา rate ราคาประหยัด rate ราคาทั่วๆไป แต่มันเทียบกันไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าเกรดงานเทียบกันไม่ได้ ลักษณะการใช้งานหน้างานเทียบกันไม่ได้ ถ้าจะเล่นงานหนัก อยากลุยงานหนักตรงมาตรงนี้ นี่มันคือคุณภาพที่ดีมากๆนะครับอ่ะ มีอะไรกันให้อีกบ้าง อุปกรณ์ที่เขาแถมให้นะครับก็เช่นเคย ประแจหกเหลี่ยมเนื้อเขาดีนะเนื้อเขาดี พวกนี้คือเนื้อดีมากๆคู่มือที่พวกเราอ่านกันเป็นประจำและให้สังเกตหนึ่งไหม คู่มือทรงนี้แบบนี้คุ้นๆไหม คุ้นๆไหมเดี๋ยวผมไว้เฉลยตอนสุดท้ายนะเดี๋ยวผมไว้เฉลยตอนสุดท้ายมันคุ้นๆมากๆเลยนะคู่มือแบบนี้นะ ตัวใบมีดที่เขาแถมให้สำหรับตัวนี้เขาจะไม่ได้แถมเป็นใบมีดทรงอีโต้นะครับเขาแถมเป็นใบมีดแบบจานอย่างนี้จานแล้วหนาด้วยนะ หนาด้วยนะงานเขาสวยจังเลยอยากได้ไว้ขายจังเลยไม่รู้ว่าบริษัทเขามีขายเปล่านะหนาดีมากๆนะครับ ติดใบมีด3ใบแบบนี้นะครับนี่เลย เห็นไหมนี่คือแถมไปนะแถมไปกับตัวเครื่องนะครับไม่มีใบมีดทรงอีโต้แถมนะครับไม่มีนะเขาให้มาเป็นตัวนี้แทนนะครับเขามองว่า ความนิยมในบ้านเรามักจะใช้แบบนี้กันมากกว่าและก็ไม่ชอบใบมีดแบบนั้นซึ่งใบมีดส่วนใหญ่ที่เวลาแถมมาเป็นใบมีดทรงอีโต้เนี่ยบางครั้งมันเป็นเหล็กสปริงดำคนไทยไม่นิยมคนไทยชอบลักษณะของการเป็นใบมีดมากกว่าเขาก็เลยไปแถมนะแถมแบบนี้นะครับก็เลือกเอานะอันนี้คืออาจจะเป็นจุดหนึ่งนะเป็นจุดหนึ่งของตัวเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะตัวสายสะพายเขาให้มาเป็นแบบสายสะพายเดี่ยว มีฟองน้ำหนาและข้อต่อ ตัวนี้ให้มาแบบเป็นอย่างดีนะครับมันจะมีเทคนิคของการใช้งานของมันอยู่นะ เวลาเราใช้เราล็อกตัวนี้ไปเลย เราล็อกไปตำแหน่งที่เรา จะใช้เห็นไหมครับตำแหน่งนี้นะแล้วเราใช้สายสะพายตัวนี้คล้องแบบนี้ ปั๊บดูนะช้าๆปั๊บนี่นะ แล้วก็คล้องแบบนี้ปุ๊บ จบ ล็อกเรียบร้อยหิ้วได้แล้วเห็นไหมครับ นี่คือสายสะพายแบบอย่างดีของเขานะเขาออกแบบมาแบบอย่างดีแล้วก็กระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับรวมถึงเวลาเราจะปลดเราใช้แล้วก็ดึงแค่ตัวนี้ จบ เห็นไหมดีมากดีมากดีมากสำหรับการใช้งานนะครับนี่ประกับหางก็หนาปักเลยนะตัวความยาวของก้านกระบอกเขาคือ150เซนติเมตรซึ่งคือขนาดกระบอกที่มาตรฐานของ ตัวเขานะครับตัวไกเร่งของเขาจะเป็นแบบทรงนี้ เป็นทรงนี้ เป็นทรงคล้ายๆตัว TU43 ของ Mitsubishi หรือ T200 มีความนิ่มนวลใช้งานง่ายนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่มักจะชอบแบบนี้กันนะเห็นไหมสายลงสายเร่งเขาสวยงามมีตัวสามารถตั้งเร่งความตึงได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ นี่คืองานภาพรวมของเจ้า TOSAKA NB411 นะครับ ภาพรวมของเขาเนี่ยมันน่าใช้สุดๆเลยนะแล้วก็ตัวคอยไฟคาร์บูเรเตอร์เขาที่เขาเลือกใช้เขาใช้งานเกรดสูงๆเลยอย่างตัวแม่เหล็กจานไฟเขาอย่างตัวคอยไฟเขาใช้งานของแบรนด์ของไอปูนะครับซึ่งพวกนี้มันเป็นแบรนด์ต้นๆอ่ะคือบอกมันเป็นแบรนด์ต้นๆเพราะฉะนั้นมันคือการที่เขารวมอุปกรณ์วัสดุนะครับของสิ่งดีๆอ่ะคือหาสิ่งดีๆที่มันดีที่สุดใน rate ราคานี้นะสิ่งที่ดีที่สุดใน rate ราคานี้นะมารวมไว้ให้เรานะครับโอเค นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ หัวเกียร์มาดูส่วนหัวเกียร์สักนิดนึงผมลืมข้ามไปนะครับหัวเกียร์ของเขาให้มาเป็นทรงนี้นะ ให้มาเป็นทรงนี้นะครับ ก็คุ้นๆอีกเช่นกันคุ้นๆอีกเช่นกันถ้าเคยเล่นเครื่องตัดหญ้าแล้วดูรีวิวเครื่องตัดหญ้านะคุณจะเห็นหัวเกียร์แบบนี้ในเครื่องคาไซผมบอกเลยในเครื่องคาไซเขาจะใช้งานตัวนี้นะ นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราชัดเจนเหมือนที่ผมอุบไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมมองว่าตัวนี้นะทั้งตัวของเขาเลยนะ มันน่าจะเป็นโรงงานเดียวกันกับ คาไซ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นชื่อของคาไซแล้ว สบายใจได้ครับในเรื่องของคุณภาพและ ประสิทธิภาพของมันแน่นอนชัดเจนโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงการของเขานะเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันโอเคไป ไปครับ เราไปลองฟังเสียงเจ้า TOSAKA NB411 กันนะครับอ่ะตอนนี้ผมเติมน้ำมันไปเรียบร้อยนะครับไล่น้ำมันอะไรเรียบร้อยเปิดก๊อกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทกันนะครับตัวมือเร่งของเขาเช่นเคยนะครับเวลาเราสตาร์ทเราเอาปุ่มลงแบบนี้นะครับถ้าขึ้นอันนี้คือดับเครื่องนะเอาปุ่มลงแบบนี้นะครับยกโช้คขึ้นนะครับในกรณีการสตาร์ทครั้งแรกของวันหรือเครื่องยนต์เย็นนะครับอ่ะแล้วดึงได้วิธีการดึงคือดึงให้เขี้ยวมันเกาะก่อนนะแล้วค่อยกระตุกนะ จะติดแบบนี้เอาโช้คลงได้เลยนะครับแล้วก็ดึงนะครับ ฟรีเครื่องสักครู่นะคะฟรีเครื่องสักครู่หนึ่งนะ นี่ เสียงมันใสดีนะเสียงมันใสแล้วก็มีความแน่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเร่งกัน ผมจะลองเร่งเครื่องนะ โอ้โห เสียงเขาแน่นอนจริงนะ แน่นเปี้ยนะครับ สาย2จังหวะเนี่ยชอบแน่นอนนะครับแล้วก็รอบเร่งได้สูงขึ้นไปสูงเลยอีกสักทีอีกสักทีอารมณ์เหมือนเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เลยแหละ โอ้โหไง สบายมากๆอ่ะลองติดใหม่สักทีหนึ่งนะลองติดใหม่ดูนะ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เยี่ยมมากๆครับเยี่ยมมากๆครับโอเค ครับคงได้เห็นประสิทธิภาพเสียงเครื่องของมันนะครับว่ามันทำได้ดีประมาณไหนไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ มันผมว่าในมุมของผมเองผมมองว่ามันทำงานได้ สบายๆฮะสบายๆสู้งานหนักได้สบายๆแน่นอนสำหรับในเรทราคานี้นะครับ อาจจะมีข้อพิจารณาผมอยากฝากข้อพิจารณาเล็กๆน้อยๆไว้สัก4ข้อด้วยกันนะครับนั่นคือ1เลยนะครับตัวคาบูของเขาตรงใต้คาบูของเขาเจ้าตัวนี้ของเขาเนี่ยมันเป็นสปริงแบบนี้นะครับเห็นไหมลูกค้าเห็นไหมมันเป็นสปริงนะเพราะฉะนั้นพอมันเป็นสปริงเนี่ยเวลาเรากดบ่อยๆเข้าเนี่ยตัวยางด้านในของมันอาจจะสึกหรอได้ทำให้น้ำมันหยดได้นะครับก็ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งนะวิธีการแก้ไขก็อาจจะเปลี่ยนถ้วยเป็นถ้วยแบบที่มันเป็นน็อตหางปลาไปเลยอันนั้นก็จะแข็งแรงกว่านะครับ1ข้อนะครับข้อ2ในส่วนของขาตั้งผมมองว่ามันเล็กไปสักหน่อยนะครับสำหรับน้ำหนักตัวการแบกน้ำหนักตัวของมันนะอาจจะเล็กไปสักหน่อยนะครับถ้าได้ตัวหนากว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็จะดีซึ่งมันสามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ตามงานอะไหล่ทั่วไปนะครับมันใช้ด้วยกันได้สบายๆนะครับในส่วนนี้นะข้อ3ตัวน็อตนะครับในส่วนต่างๆของตัวเครื่องของเขาเนี่ย น็อตพวกน็อตหกเหลี่ยมอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยนะพวกนี้นะคือต้องบอกอย่างนี้เนื้องานของตัวเนื้อตัวเนี้ยกับเนื้องานที่เขาให้มาเนี่ยไอตัวเครื่องมือเขาเนี่ยไอเนี่ยมันแข็งกว่ามากนะ เพราะมันแข็งกว่ามากมันกินหัวน็อตนะครับเพราะฉะนั้นในการไขเนี่ยต้องระมัดระวังระดับหนึ่งนะต้องระมัดระวังระดับหนึ่งเลยนะครับก็ค่อยๆนะค่อยๆนะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นน็อตที่เป็นใช้สำหรับเปลี่ยนน็อตเป็นใช้ประแจปากตายไปเลยอันนี้ก็จะดีมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิจารณาสุดท้ายเลยหัวเกียร์ นะครับ หัวเกียร์ของเจ้าตัวนี้เขานะครับหลายๆคนเรียกมันว่าหัวเกียร์แบบไล่งู <laughs> นั่นเพราะว่ามันมีเสียงดังมีเสียงหอนนะครับจากหัวเกียร์มันน่าจะเป็นในส่วนของเฟืองนะคือการใช้งานเนี่ยภาคการใช้งานมันใช้งานได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็มันดังเป็นปกติของเขาอันนี้คือเช็คมาแล้วผม recheck มาจากหลายๆที่หลายๆบริษัทเป็นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ จะเป็นในส่วนของการผลิตจากทางนู้นเขานะครับเขาผลิตแบบนี้มันผลิตมาแล้วมันเป็นแบบนี้เกือบ ไม่ใช่เกือบอะหลายบริษัทมากๆหลายบริษัทมากๆนะครับแต่เช่นเคยอย่างที่ผมบอกไม่ได้มีผลกับการใช้งานเลยนะครับไม่มีเลยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยเป็น4ข้อพิจารณาที่ผมขอฝากไว้นะครับในการ เลือกซื้อเจ้าตัวนี้นะครับในส่วนของราคาผมขออนุญาตแจ้งไว้อยู่ในชื่อของคลิปนะครับรวมไปถึงอยู่ในช่องของรายละเอียดสินค้ากดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับรายละเอียดสินค้ามามีรายชื่อ มีราคาบอกทั้งหมดและตัวเลข4ตัวในชื่อคลิปนะครับ ด้านล่างนะด้านล่างเนี่ยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่ในคลิปนี้นะด้านล่างนะนั่นคือราคานะครับก็สามารถดูได้จากตรงนั้นเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อเช่นเคยขึ้นไว้ให้ด้านล่างติดต่อได้ทั้งหมดนะครับทั้งเพจร้าน Messenger นะครับ ข้อความเพจ Line Line OA ติดต่อได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าจะง่ายสุดคือติดต่อทาง Line นะครับ Line ของร้านเนี่ยแอดเบอร์ด้านหลังเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ไวที่สุดนะครับ การแจ้งเตือนไวที่สุด ขอฝาก TOSAKA NB411 ตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการพิจารณานะครับ ถ้าใครกำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าที่อยู่ใน rate ราคาประมาณเนี้ยอยู่ที่ไม่ข้าม 4,000 แต่อยากได้เกรดงานที่มันดีอ่ะดีๆหน่อยนะ ผมเชียร์เป็นตัวนี้อีกหนึ่งตัวให้มันเป็นทางเลือก 1 ตัวสำหรับ คุณลูกค้านะครับลองตัดสินใจดูนะ ลองพิจารณาดูจากที่ผมทำรีวิวไปนะครับ หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลให้ท่านสามารถเลือกได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ โอเค วันนี้แอดมินโจคงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก TOSAKA NB411 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีทุกช่องทางเดี๋ยวจะพยายามทำอัปเดตลงไว้หลาย ๆ ช่องทางนะครับ จะได้ติดตามเห็นภาพรวมกันนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ